เมื่อมีจำนวนของพระสาวกมากถึง60รูป ซึ่งมากพอที่จะเป็นกำลังในการเผยแผ่คำสอน เพื่อประโยชน์สุขแก่โลกสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้ว พระพุทธองค์จึงเตรียมการจะส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนายังที่ต่างๆทั่วแผ่นดิน ซึ่งก่อนที่จะออกไปประกาศพระศาสนา พระพุทธองค์ได้ให้โอวาทแก่พระสาวกเหล่านั้น เพื่อตอกย้ำความสำคัญของภารกิจและหน้าที่ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราพ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวง ทั้งที่เป็นของทิพย์ ทั้งที่เป็นมนุษย์ แม้พวกเธอก็พ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวง ทั้งที่เป็นของทิพย์ ทั้งที่เป็นของมนุษย์ พวกเธอจงเที่ยวจาริกเพื่อประโยชน์และความสุขแก่มหาชน เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่ทวยเทพและมนุษย์ พวกเธออย่าได้ไปทางเดียวกันสองรูป จงไปทางเดียวรูปเดียว จงแสดงธรรมให้งามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง และงามในที่สุด จงประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะครบถ้วนบริสุทธิ์บริบูรณ์ สัตว์ทั้งหลายจำพวกที่มีธุลี คือกิเลสในจักษุน้อยมีอยู่ เพราะไม่ได้ฟังธรรมย่อมเสื่อม ผู้รู้ทั่วถึงธรรมจักมี แม้เราเองก็จักไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคม หากไม่มีพระยสะและผองเพื่อนเข้ามาบวชเป็นจำนวนมากในตอนนั้น ภารกิจในการประกาศทางชีวิตอันประเสริฐ ก็จะต้องเลื่อนระยะเวลาออกไปอีก อย่างน้อยก็อีกระยะเวลาหนึ่ง โอกาสที่ผู้มีธุลีในจักษุน้อยจะเห็นธรรม จะต้องถูกเลื่อนออกไปอีก นี้นับเป็นคุณูปการอันสำคัญที่ควรจดจารไว้มิให้ลืมเลือน ด้วยพระพุทธศาสนาเป็นคำสอนที่หลั่งไหลออกมาจากดวงหฤทัยของพระศาสดาผู้สิ้นกิเลสแล้ว จึงอุดมด้วยความบริสุทธิ์และเมตตา ฉะนั้นเมื่อพระพุทธศาสนาเดินทางข้ามทะเลและขุนเขามาถึงเมืองไทยเมื่อหลายร้อยปีก่อน คนไทยในเวลานั้นได้น้อมเอาคำสอนไปประพฤติปฏิบัติ จนเข้าถึงความสุขภายในกันทั่วหน้า ธรรมดาของคนมีความสุขมักยิ้มง่ายเสมอ เมื่อคนทั้งเมืองมีความสุขและยิ้มง่าย คนไทยจึงได้สมญานามสยามเมืองยิ้ม รอยยิ้มที่เบ่งบานออกมาจากความสุขภายใน ตั้งแต่นั้นตราบจนกระทั่งทุกวันนี้